สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เอฟ ดี แทรคเตอร์ สุรินทร์ท่านนะครับ วันนี้ผมมีรถมานำเสนอหนึ่งคันครับผม เป็นรุ่น L สามสี่ศูนย์แปด ครับ รถคันนี้ไม่มีเล่มนะครับ เพราะว่าเป็นตัวแรกเลยครับผม ยังไม่มีเสาหลังคาครับ คันนี้มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ มีใบตะดินหน้านะครับผม แล้วก็ ผานหกครับผม เป็นผานพวนนะครับ ไม่มีคัดท้ายนะครับ รถยังไม่เคยตัดท่อนนะครับ รถคันนี้ยังไม่เคยตัดท่อนนะครับผม คันนี้ผมขายตามสภาพนะครับ รถคันนี้มีอาการเครื่องหลวมนะครับ แต่ว่าเครื่องไม่เคยเปิดนะครับ มีอาการเครื่องหลวม ย้ำนะครับ เครื่องหลวมนะครับผม แต่สตาร์ทติดวิ่งขับได้ครับ ไม่หอนครับ คันนี้ไม่หอน เพลาหน้าทำงานปกติครับ เครื่องไม่เคยเปิดนะครับ แต่ว่าเครื่องหลวมครับผม เครื่องมีระบายบ้างนะครับ มีระบายน้ำไม่ดันครับคันนี้ แต่ว่าจะมีอาการของปั๊มดูดน้ำมันไม่ทันนะครับ ท่อมันแฟบครับผม ท่อแฟบครับ ส่วนท้ายนะครับ ท้ายมีแกะมาแล้วนะครับผม ฝาไฮฝาไฮช่วงแขนมี รอยเชื่อมมาหน่อยนะครับ ฐานหลังก็ตามสภาพครับ เป็นฐานหกจานครับผม ยางหลังก็พอใช้ได้ครับ ยางหน้าดอกหมดแล้วครับ ไม่ทำงาน สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ชั่วโมงครับผม ผมดับเครื่องแป๊บนึงนะครับ พอดีโซลินอยไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ชุดดับ ชุดดับดับไม่ได้ครับผม ไม่ทำงานครับ เพราะโซลินอย ลูกค้าแปลงมาครับผม ชุดนี้ก็เลยดับไม่ได้ครับ ต้องเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกออกตัวดับครับ คันนี้เครื่องไม่เคยแกะนะครับ เครื่องไม่แกะเคยแกะเดิมๆเลยครับผม น็อตชัสซีเดิมๆเลยครับ ไม่เคยแกะครับ ท่อนทาร์ตไม่ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับ แต่จะมีอาการของเครื่องหลวมนะครับ ต้องทำเครื่องใหม่ครับผม แต่ก็สตาร์ทติดขับได้ครับ แต่ผมขายตามสภาพก่อน เพราะว่าช่วงนี้ เร่งงานไม่ทันครับ แล้วก็ท่อ ท่อไฮนะครับ จะแฟบนะครับ เวลาดูดน้ำมันจะมีเสียงดังแซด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 นะครับ หางนิ่งครับ ระบบท้ายถือว่าดีครับคันนี้ ท้ายเงียบดีครับ กับโฟทำงานได้ปกติครับ ทดสอบแล้วครับ แบตเตอรี่ไม่ได้ให้นะครับผม คันนี้ สายบิ้วสายปั้นครับ เชิญเลยครับ ไม่มีเล่มนะครับคันนี้ สายบิ้วสายปั้นครับ ล้อกระทะก็ยังสวยอยู่ครับแต่ยางหมดนะครับ เครื่องเดิมครับแต่ว่ามีอาการหลวมครับผม ขับโฟทำงานได้ปกติเกียร์เข้าง่ายครับ ชุดนี้มีนะครับชุดนี้มีนะครับ ชุดครอบเกียร์ชุดครอบ control มีนะครับพอดีไม่ได้ใส่ คันนี้ผมเสนอราคาขายอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ จัดให้ราคาเบาๆเลยครับร้อนๆครับผม ท่านใดมองเห็นนะครับ เอาไปปั้นต่อทำกำไรได้อีกเยอะครับผม เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ L สามสี่ศูนย์แปด ไม่มีเล่มนะครับย้ำไม่มีเล่มอุปกรณ์สองชิ้น คันนี้ผมขายตามสภาพนะครับ เครื่องหลวมนะครับผม ส่วนเกียร์ท้ายดีครับขับโฟทำงานได้ปกติครับผม ไม่มีเล่มราคานี้ไม่ได้รวมส่งนะครับ ราคานี้รับเองครับผม ไม่มีแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท สายปั้นเชิญเลยครับผม ท่านใดชอบเชิญนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด แปด หก แปด หก ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด แปด หก แปด หก ครับผม เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ วันนี้สวัสดีครับ